สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาจากพระสูตรที่ผมว่าทรงพลังแล้วก็มีจินตภาพที่สวยงามมากบทหนึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือพระสัทธรรมปุณฑริกสูตร หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อโลตัสสูตราครับ
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะที่เราจะคุยกันวันนี้คือบทที่ สิบเก้า
บทที่ สิบเก้า ว่าด้วยบุญกุศลของธรรมาจารย์นี่แหละครับ
อืม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจกันว่าอานิสงส์หรือผลบุญที่ผู้ปฏิบัติต่อพระสูตรนี้จะได้รับเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
แต่ที่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ พระสูตรไม่ได้พูดถึงการได้พลังวิเศษแบบลอยๆนะครับ แต่เป็นการยกระดับประสาทสัมผัสทั้งหกของเราเนี่ยแหละ
อ๋อ ตาหูจมูกลิ้น กายใจ ให้กลายเป็นเครื่องมือรับรู้ความจริงที่แบบลึกซึ้งอย่างไม่น่าเชื่อเลย วันนี้เราจะมาแกะรอยกันดูครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้เป็นหัวใจของบทนี้เลย คือการทำให้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วตั้งแต่เกิดนี่แหละครับ ทั้งกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ขึ้น
อืม จนเกิดความสามารถที่น่าอัศจรรย์ พระพุทธองค์ท่านก็ได้ตรัสเรื่องนี้แก่พระสัตตสมิตาพิยุตตโพธิสัตว์ เพื่อชี้ให้เห็นว่าอานุภาพของธรรมะเนี่ยมันเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองนี่แหละ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มที่ดวงตากันก่อนเลย ในเนื้อหากล่าวว่าจะได้รับบุญกุศลถึง แปดร้อย ประการ
ค่ะ แปดร้อย ประการ
ซึ่งทำให้ตาเนื้อของเรานี่แหละ ย้ำว่าตาเนื้อนะฮะ ไม่ใช่ตาทิพย์ที่ไหน บริสุทธิ์ขึ้นอย่างมหาศาล คำถามคือ แล้วตาเนื้อที่มันบริสุทธิ์สุดๆเนี่ย มันมองเห็นอะไรต่างจากเดิมบ้างครับ
โอ้โห ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ในพระสูตรอธิบายว่าตาเนื้อคู่นี้จะสามารถมองเห็นได้กว้างไกล แล้วก็ทะลุปรุโปร่งไปทั่วทั้ง สามพัน โลกธาตุ
เดี๋ยวนะครับ สามพัน โลกธาตุ
ใช่ค่ะ ก็คือจักรวาลทั้งหมดในมุมมองของพุทธศาสนานั่นแหละค่ะ มันเป็นความกว้างใหญ่ไพศาลที่ อืม เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้เลย
เห็นทะลุจักรวาลด้วยตาเนื้อธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะฮะ หมายความว่ายังไงครับ คือจะเห็นตั้งแต่ภูเขาพระสุเมรุ ป่าไม้ แม่น้ำ ไปจนถึงภพภูมิต่างๆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เบื้องล่างก็เห็นไปจนถึงนรกอเวจี เบื้องบนก็เห็นไปถึงสวรรค์ชั้นสูงสุดแห่งรูปภพ
โห
แต่จุดที่สำคัญกว่าการเห็นภาพพวกนี้นะคะ คือความเข้าใจที่มาพร้อมกับการเห็นนั้น
ไม่ใช่แค่เห็นภาพเฉยๆ
ไม่ใช่ค่ะ คือจะเห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมทั้งเข้าใจในเหตุและปัจจัยจากการกระทำหรือกรรมของพวกเขา แล้วก็เห็นได้เลยว่าผลที่จะได้รับในภพชาติต่อไปจะเป็นอย่างไร
โห การเห็นไปถึงนรกสวรรค์แล้วก็เข้าใจกรรมของคนอื่นได้นี่ ฟังดูเหมือนเป็นความสามารถที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่หนักอึ้งเหมือนกันนะครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
มันจะเปลี่ยนมุมมองต่อเพื่อนมนุษย์ไปแบบสิ้นเชิงเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะมันไม่ใช่การมองแบบผ่านๆ แต่เป็นการมองเห็นความเชื่อมโยงของทุกชีวิตอย่างแท้จริงเลย มันทำให้เกิดความกรุณาและความเข้าใจในเพื่อนมนุษย์อย่างลึกซึ้ง พอตาเห็นได้กว้างไกลแล้วก็เข้าใจกรรมแล้วเนี่ย การรับรู้ส่วนอื่นๆ ก็ย่อมเปลี่ยนไปในทิศทางเดียวกัน
นั่นสิครับ พอตาเห็นได้ลึกซึ้งขนาดนั้น หูก็น่าจะเปลี่ยนไปเหมือนกัน ในพระสูตรบอกว่าหูจะได้รับบุญกุศลถึง หนึ่งพันสองร้อย ประการ
ใช่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย
หูที่บริสุทธิ์ขึ้นจะเริ่มได้ยินอะไรที่ลึกซึ้งกว่าเดิมบ้างครับ
ค่ะ แล้วก็น่าสังเกตนะคะว่าทำไมทำไมบุญกุศลของหูถึงมีตั้ง หนึ่งพันสองร้อย ในขณะที่ตามี แปดร้อย
อืม ในพระสูตรได้ให้คำใบ้ไว้ไหมครับว่ามันสะท้อนถึงความสำคัญของการฟังธรรมที่อาจจะมากกว่าการมองเห็นหรือเปล่า
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากเลยค่ะ แม้พระสูตรจะไม่ได้ระบุเหตุผลตรงๆนะคะ แต่ก็พอจะอนุมานได้ว่าการฟังธรรมและแสดงธรรมเนี่ยเป็นหัวใจของการสืบทอดคำสอน
อ๋อ
ค่ะ ดังนั้นอานิสงส์ในส่วนนี้ก็เลยอาจจะสูงกว่าส่วนอื่นสำหรับหูที่บริสุทธิ์นี้ จะสามารถได้ยินแล้วก็เข้าใจเสียงทุกชนิดใน สามพัน โลกธาตุโดยที่ความสามารถในการฟังไม่เสื่อมลงเลยค่ะ
เสียงทุกชนิดนี่มันครอบคลุมขนาดไหนครับ
ทุกมิติเลยค่ะ ตั้งแต่เสียงรูปธรรมที่คุ้นเคยกันดีอย่างเสียงสัตว์ ช้าง ม้า หรือเสียงสิ่งของอย่างรถ กลอง ระฆัง ไปจนถึงเสียงมนุษย์ทุกรูปแบบเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ตรงประเด็นเลยค่ะ คือสามารถแยกแยะเสียงที่เป็นธรรมและไม่เป็นธรรมได้ หรือก็คือได้ยินถึงเจตนาเบื้องหลังคำพูดนั้นๆ ได้ยินเสียงแห่งความสุขและความทุกข์ที่ซ่อนอยู่
โห
และยังข้ามภพภูมิไปได้ยินเสียงเทวดา นาค ยักษ์ ไปจนถึงเสียงโหยหวนของสัตว์นรกและเปรต
สุดยอดเลย
และที่สุดยอดจริงๆก็คือสามารถได้ยินเสียงแสดงธรรมของพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระภิกษุ พระโพธิสัตว์ ไปจนถึงเสียงของพระพุทธเจ้าที่กำลังแสดงธรรมอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแสนไกลแค่ไหนก็ตามครับ
พอพูดถึงการรับรู้ที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้ ก็นึกถึงจมูกเลยค่ะ ซึ่งได้บุญกุศล แปดร้อย ประการ จะสามารถดมกลิ่นได้พิเศษขนาดไหนคะ คงไม่ใช่แค่ได้กลิ่นหอมของดอกไม้ธรรมดาธรรมดาแน่
แน่นอนครับ ความสามารถจะคล้ายๆกัน คือดมแล้วแล้วก็แยกแยะกลิ่นได้ทุกชนิดทั่วทั้งจักรวาลเลยครับ
ค่ะ แต่ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือสามารถดมกลิ่นจากสวรรค์ได้ เช่นกลิ่นต้นปาริชาติ หรือแม้แต่กลิ่นกายของท้าวสักกะเทวราชตอนที่กำลังทรงเพลิดเพลินในวิมาน
โอ้โห
หรือตอนที่กำลังแสดงธรรม และยังสามารถดมกลิ่นแล้วรู้ที่อยู่ของพระสาวก พระโพธิสัตว์ หรือพระพุทธเจ้าได้ด้วย
การดมกลิ่นแล้วรู้ความคิดคนได้นี่น่าสนใจมากนะครับ ในเนื้อหาบอกว่าสามารถรู้ได้ว่าคนนั้นกำลังมีความโลภโกรธหรือหลง
ใช่ค่ะ
มันคือการดมกลิ่นจริง ๆ หรือเป็นคำอุปมาถึงสัญชาตญาณที่เฉียบคมขึ้นจนรับรู้เจตนาของคนอื่นได้ เหมือนเวลาเราพูดกันว่าได้กลิ่นไม่ดีเวลาสงสัยอะไรบางอย่าง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ พระสูตรมักใช้ภาษาที่เป็นสัญลักษณ์ การดมกลิ่นความคิดอาจหมายถึง การมีเอ่อญาณหยั่งรู้ที่เฉียบคมขึ้นมาก จนสามารถรับรู้ถึงสภาพจิตใจหรือกิเลสที่คุกรุ่นอยู่ในใจของคนอื่นได้
อ๋อ
ราวกับว่ากิเลสพวกนั้นมีกลิ่นเฉพาะตัวที่จมูกอันบริสุทธิ์นี้สัมผัสได้ นอกจากนี้ยังมีความสามารถหยั่งรู้อื่น ๆ ด้วยนะคะ เช่น รู้ว่าสตรีมีครรภ์ทารกในครรภ์เป็นเพศอะไร จะคลอดอย่างปลอดภัยหรือไม่
สุดยอดจริง ๆ ประเด็นเรื่องลิ้นก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ได้รับบุญกุศล หนึ่งพันสองร้อย ประการเท่ากับหูเลย
ใช่ค่ะ เท่ากันเลย
ซึ่งดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันอย่างที่เราคุยกันไว้ มันมีความสามารถสองด้าน คือทั้งการรับรสและการเปล่งวาจา ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักการเป็นแบบนั้นเลย เหมือนจะบอกว่า Input กับ Output ของเราต้องบริสุทธิ์ไปพร้อม ๆ กัน
อืม
ในด้าน Input หรือการรับรสคือ ไม่ว่าจะกินอะไรเข้าไปต่อให้รสชาติแย่แค่ไหน มันจะกลายเป็นรสเลิศประดุจน้ำอมฤตจากสวรรค์ไปเลย
โอ้โห
ส่วนด้าน Output หรือการเปล่งวาจา คือเสียงที่พูดออกมา โดยเฉพาะเมื่อแสดงธรรมจะเป็นเสียงที่ลึกซึ้งไพเราะ แล้วก็ทรงพลัง สามารถจับใจผู้ฟังอย่างน่ามหัศจรรย์ค่ะ
แล้วพลังในการแสดงธรรมนี้มันดึงดูดผู้ฟังได้ขนาดไหนครับ ใครบ้างที่อยากจะมาฟัง
เรียกว่ามาจากทั่วทุกสารทิศและทุกภพภูมิเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ ตั้งแต่เทวดา พระพรหม นาค ยักษ์ อสูร ไปจนถึงมนุษย์อย่างพระราชา จักรพรรดิราช และประชาชนทั่วไป ที่สำคัญคือ แม้แต่พระอริยบุคคลอย่างพระสาวก พระโพธิสัตว์ และพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ยังทรงพอพระทัยที่จะได้เห็นและได้ฟังบุคคลผู้นี้แสดงธรรม
แสดงว่าอานุภาพของวาจาที่บริสุทธิ์เนี่ยมันยิ่งใหญ่จริง ๆ นะครับ
ยิ่งใหญ่มากค่ะ
พอพูดถึงประสาทสัมผัสภายนอกมาหมดแล้ว ก็มาถึงเรื่องกายบ้าง ที่ว่ากันว่าจะได้รับกายอันบริสุทธิ์เหมือนแก้วไพฑูรย์
อืม
อันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบที่สวยงามมากเลย มันหมายความว่ายังไงครับ
กายจะบริสุทธิ์มากจนเปรียบเสมือนกระจกเงาใสค่ะ ซึ่งสามารถสะท้อนให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน สามพัน โลกธาตุได้
เหมือนกระจกเลย
ใช่ค่ะ แนวคิดเบื้องหลังก็คือ เมื่อกายและใจของผู้ปฏิบัติบริสุทธิ์จากกิเลสแล้ว มันก็จะไม่ยึดหรือบิดเบือนสิ่งที่รับรู้เข้ามา แต่จะสะท้อนความจริงของโลกตามที่มันเป็น เหมือนกระจกใสที่สะท้อนภาพโดยไม่แต่งเติมนะคะ
หมายความว่า สรรพสิ่งในจักรวาลจะมาปรากฏบนร่างกายของผู้ปฏิบัติคนนั้นเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ภาพของสรรพสัตว์ในทุกภพภูมิ ทั้งขณะเกิดและตาย สถานที่ดีและเลว ภูเขาจักรวาล ทะเลใหญ่ ไปจนถึงภาพของพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ที่กำลังแสดงธรรมอยู่
หก
ทั้งหมดนี้จะปรากฏขึ้นในกายของผู้ปฏิบัติคนนั้นเอง เป็นการสะท้อนว่าร่างกายของผู้ปฏิบัตินั้นได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลแล้วค่ะ
และสุดท้ายมาถึงส่วนที่น่าจะสำคัญที่สุดก็คือใจได้รับบุญกุศลถึง หนึ่งพันสองร้อย ประการ ความสามารถทางจิตที่บริสุทธิ์นี้จะเป็นอย่างไรครับ
จิตจะบริสุทธิ์หลักแหลมปราศจากมลทินค่ะทำให้เกิดปัญญาที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง ความน่าทึ่งอยู่ตรงที่เพียงได้ฟังคาถาหรือวลีเดียวในพระสูตร ก็สามารถแตกฉาน
แค่ประโยคเดียวเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ แค่วลีเดียวก็สามารถเข้าใจในหลักการนั้นได้อย่างกว้างขวางไม่มีที่สิ้นสุด
แล้วความเข้าใจนี้มันนำไปใช้อะไรได้บ้างครับ
สามารถนำวลีเดียวนั้นมาอธิบาย แล้วก็สอนธรรมต่อได้เป็นเดือนเป็นปี โดยเนื้อหาที่แสดงออกไปนั้นจะไม่ขัดแย้งกับสัจธรรมความจริงเลยแม้แต่น้อย
อืม
และด้วยปัญญานี้จะทำให้เข้าใจการทำงานของจิตใจสรรพสัตว์ในหกภูมิได้ทั้งหมด และจุดที่สำคัญที่สุดที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นคือ
ครับ
แม้จะยังไม่บรรลุปัญญาอันปราศจากกิเลส หรืออาสวะอย่างสมบูรณ์ แต่ความคิดคำพูด และการคาดคะเนทั้งหมด จะสอดคล้องกับพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ ไม่คลาดเคลื่อนไปจากความจริงเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ก็คือ การยึดถือพระสัทธรรมปุณฑริกสูตรตามที่บทนี้กล่าวไว้เนี่ยมันไม่ใช่การได้มาซึ่งพลังพิเศษจากที่ไหนเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นการขัดเกลาและยกระดับเครื่องมือที่เรามีอยู่แล้ว คือประสาทสัมผัสทั้งหกให้บริสุทธิ์และมีประสิทธิภาพสูงสุด จนกลายเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างโลกทางกายภาพที่เราสัมผัสได้ กับโลกทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า
ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ เนื้อหาในบทนี้ชี้ให้เห็นถึงพลังของการศึกษา การสมาทาน และการแบ่งปันพระธรรม ว่าการกระทำเหล่านั้นมีอานุภาพในการเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามอง ฟัง ได้กลิ่น รับรส สัมผัส และคิด จนเปลี่ยนวิธีที่เรารับรู้โลกทั้งใบไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
เป็นแนวคิดที่ให้ความหวังแล้วก็แรงบันดาลใจมากเลยนะครับว่า ศักยภาพอันน่าทึ่งเหล่านี้มันซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน รอแค่การขัดเกลาเท่านั้น
ใช่ค่ะ และประเด็นที่พระสูตรย้ำอยู่เสมอซึ่งน่าสนใจให้เรากลับไปขบคิดต่อก็คือ ความสามารถพิเศษเหล่านี้เกิดขึ้นในขณะที่บุคคลนั้นยังมิได้มีหูทิพย์ยังมิได้มีกายทิพย์หรือยังมิได้บรรลุปัญญาอันปราศจากอาสวะ
อ๋อ ตรงนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งนี่เป็นคำถามที่น่าสนใจมากว่า ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในประสบการณ์ธรรมดาธรรมดาของมนุษย์เรานั้น มีอยู่มากมายเพียงใด และการเข้าถึงคำสอนที่ลึกซึ้ง อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ไขศักยภาพนั้นออกมาก็เป็นได้ค่ะ